สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคม 2564 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองการทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีกุมภ์ค่ะเกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะคะการทำนายของแนนนะคะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะจ๊ะการทำนายของแนนนะคะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะเป็นการทำนายแบบสไตล์ของแนนเองนะให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่านะคะสถานการณ์นะของชาวราศีกุมนะประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะเป็นอย่างไรนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีกุมนะประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันเลยจ้ะสี่ดาบนะคะ Queen of Pentacles นะคะ The Lover นะคะ The Fool นะคะสี่ดาบนะคะมาบอกว่าคุณนะคะจะใช้สติเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะไม่ใช้อารมณ์นะคะในการตัดสินใจหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณจะใช้สติใช้ความนิ่งนะถ้าหากว่าคุณนะเจอเรื่องราวที่มันแบบว่าจุกๆหรือว่าแบบเจอเรื่องราวที่แรงๆนะคะคุณก็จะแบบว่ากลับมาแบบว่า อยู่ใน safe zone ของตัวเองแล้วก็ใช้ความนิ่งแล้วก็ใช้สตินะคะในการแบบว่า กลั่นกรองหรือว่าไต่ตองเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่จะเข้ามานั่นเองนะคะ Queen of Pentacles นะคะคุณนะจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะหรือว่าอาจจะมีช่องทางในการทำเงินหาเงินเก่งนะแล้วก็คุณอาจจะได้รับโอกาสที่ดีๆนะจากผู้ใหญ่นะหรือว่าจากที่แบบคนที่เป็นเพศหญิงนะเป็นเพศแบบเพศแม่นะคะเขาจะให้แบบโอกาสที่ดีๆกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าการเงินก็ตามนะเขาจะคอย support คุณทุกๆเรื่องนั่นเองนะจ๊ะ The Lover นะคะมาบอกว่าคุณนะอาจจะมีคนที่เข้าหาคุณเนี่ยมากกว่า1คนนะคะถ้าหากว่าคนไหนที่โสดอยู่นะคุณก็จะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะแล้วก็อาจจะมีตัวเลือกมากขึ้นนะแล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยแบบมีความแบบว่าสับสนนะไม่รู้จะเลือกใครนะคะเพราะว่ามากเหลือเกินนะจ๊ะถ้าหากว่าคนไหนที่ไม่โสดนะคะก็มีโอกาสนะคะมีตัวเลือกเข้ามาเช่นกันนะแต่ว่าถ้าหากคุณนะมีคนรักอยู่แล้วนะก็อย่าผิดศีลข้อ3นะจ๊ะคุณก็ต้องวางตัวดีๆนะจ๊ะ The Fool นะคะมาบอกว่าคุณนะคะชอบการท่องเที่ยวชอบการเดินทางนะแล้วก็อาจจะมีอารมณ์แบบชอบอิสระด้วยมีความเจ้าชู้นิดๆนะคะแล้วก็อาจจะแบบแอลคนนั้นแอลนี้ทีนะคือเป็นคนที่ ไม่ค่อยรักใครจริงนะคะแล้วก็เป็นคนที่จับตัวได้ยากนะคะไม่รู้ว่าจะแบบไหนไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคนอื่นอะหาทางจับคุณได้ยากมากเพราะด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีอะไรแบบเล่นเกมตลอดเวลานะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่มีไอเดียกับตัวเองมากนะคะเป็นคนที่แบบ หัวไวอะนะคะมองการไกลนะคะแล้วก็รักอิสระนะคะเป็นคนที่ไม่ผูกมัดกับใครนะคะถ้าหากในด้านของความรักนะเพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าคุณเนี่ยยังโสดอยู่ คุณก็ อย่าไป หลอกคนอื่นนะถ้าหากว่าคุณไม่ได้รักใครจริงนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้โสดแต่คุณทำตัวเหมือนโสดเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่นะคุณนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหากับคนรักของคุณได้นะจ๊ะที่รักเพราะฉะนั้นคุณต้องวางตัวดีๆนะจ๊ะเอาละมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ Knight of Swords นะคะ The Moon นะคะ10 ดาบนะจ๊ะ Page of Swords นะคะ Knight of Swords นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยถ้าหากมีปัญหาอะไรเนี่ยคือคุณจะพร้อมไฟพร้อมชนนะคุณเป็นเลือดนักสู้ไม่ยอมอะไรง่ายๆนะคะถ้าหากว่าเดือนนี้นะเจอปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยคือคุณแบบจะจัดเต็มไฟกระพริบเลยนะคะคุณจะไม่แบบยั้งเลยนะคุณแบบว่าจะใช้เหตุและผลในการที่จะต่อสู้กับสิ่งนั้นนะถ้าหากว่าคุณไม่ได้ผิดเนี่ยคือคุณจะแบบว่าต่อสู้เพื่อที่จะให้แบบว่าสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ The Moon นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีความลึกลับในตัวเองนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองนะทำอะไรก็คือนิ่งอย่างเดียวนะก็คือคุณจะไม่ค่อยแบบว่ากระตุกกระตากนะถ้าหากว่าคุณแบบ จะแบบวางแผนนะเพื่อที่จะจัดการกับศัตรูเนี่ยคือคนที่เป็นศัตรูเนี่ยมองคุณยากมากนะเพราะด้วยความที่คุณเนี่ยจะไม่แสดงอาการหรือว่าไม่แสดงตัวตนให้คนที่เป็นศัตรูคุณรู้นะคุณก็เลยแบบว่าได้รับชัยชนะแน่นอนนะคะ คนไหนที่คิดไม่ดีหรือว่าปองร้ายกับคุณเนี่ยรับรองนะคะ คือคุณจัดการราบคาบแน่นอนนะจ๊ะ10ดาบนะคะคุณเนี่ยอาจจะแบบเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดนะหรือว่าเพิ่งผ่านมาหรือว่าเพิ่งเจอหมาดๆก็ได้นะแล้วก็คุณเนี่ยก็เหมือนแบบหาทางออกไม่เจอหรือว่าหาทางไปไม่เจอเนี่ยแต่รับรองว่าคุณจะหาทางออกได้นะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคุณจำไว้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีทุกข์ เมื่อนั้นคุณก็จะเปลี่ยนเป็นสุขได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นคุณต้องรอเวลาหรือว่ารอโอกาสนะแต่คุณอย่าท้อแท้แล้วก็อย่าท้อถอยนะถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องราวที่หนักๆก็ตามคุณก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปให้ได้นะจ๊ะเดี๋ยวคุณก็จะเจอแสงสว่างนะก็ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความสุขแน่นอนนะฮะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณจะเจอเรื่องราวดีๆแน่นอนนะฮะ Page of Swords นะฮะมาบอกว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแบบว่าใครง่ายๆเป็นคนที่มีเลือดนักสู้นะคะถ้าหากว่าสิ่งนั้นนะไม่ใช่ความจริงหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยคือคุณจะพร้อมไฟพร้อมชนนะแล้วก็คุณจะต้องได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณทำเพราะว่าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะคือคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีเลือดนักสู้ตั้งแต่คุณอายุยังน้อยแล้วก็ได้นะทำให้คุณเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็เป็นนักรบที่แบบว่ามีความกล้าหาญนั่นเองนะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ Page of Wands นะคะ Eight of Wands นะคะ Knight of Pentacles นะคะ The Emperor นะคะ Page of Wands นะคะคุณเป็นคนที่แบบโอ้โหทำงานดีมากทำงานเก่งนะเดือนนี้คุณจะแบบ มี active ในตัวเองมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งนะคะไม่ว่าเรื่องไหนที่แบบแรงแค่ไหนเนี่ยคือคุณจัดการได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะแล้วก็คุณอาจจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานนะคะตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้เพราะด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่แบบมีอะไรแบบเติมเต็มตัวเองตลอดเวลานะทำตัวเองน้ำไม่เต็มแก้วนะก็เลยทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานสูงมากนะคะ Eight of Wands นะคุณนะอาจจะทำอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะในเดือนนี้นะไม่ว่าคุณจะวางแผนอะไรคิดจะทำอะไรนะหรือว่าอาจจะแบบลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะสำเร็จนะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นวิกฤตของคนอื่นนะคะแต่ว่าคุณจะไม่วิกฤตแน่นอนนะคะ Knight of Pentacles นะคะคุณนะจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะแล้วก็อาจจะรู้ช่องทางในการทำเงินนะแล้วก็อาจจะได้รับโอกาสที่ดีนะให้กับคุณแน่นอนนะโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสในเรื่องของงานก็ตามเรื่องของธุรกิจก็ตามหรือว่าเรื่องต่างๆก็ตามนะคุณจะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาแน่นอนนะจ๊ะ The Emperor นะคะคุณนะคะอาจจะมีคนที่อุปถัมภ์คุณนะไม่ว่าคนนั้นนะอาจจะเป็น เพศแม่หรือว่าเป็นผู้ชายก็ได้นะอายุแก่กว่าคุณนะเขาจะคอยอุปถัมภ์คุณนะอาจจะเป็นพ่อกับแม่คุณก็ได้ที่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณให้คุณผ่านวิกฤตต่างๆที่คุณเจอแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทุกๆอย่างได้ในเดือนนี้แน่นอนนะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าในเรื่องของการงานของคุณนะชาวราศีกุมนะว่าเป็นอย่างไรนะในเดือนนี้นะจ๊ะมาดูกันเลยจ้ะ10 ดาบนะคะ การงานของคุณนะฮะ Eight of Pentacles นะคะ Knight of Swords นะคะ การงานของคุณนะ10 ดาบนะคุณอาจจะเจอเรื่องราวที่สาหัสนะคะขึ้นมาพร้อมแบบสถานการณ์ทั่วไปของคุณเลยพร้อมกับการงานของคุณเลยก็แสดงว่าคุณเนี่ยอาจจะเจอเรื่องราวที่แบบว่าแทงข้างหลังหักหลังในเรื่องของงานก็ได้นะแล้วก็อาจจะแบบมาแย่งผลงานคุณเนี่ยไปเสนอนายก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่นะคะรับรองเลยนะคะเดี๋ยวความจริงก็กระจ่างนะคะเดี๋ยวคนนั้นก็ได้รับผลกรรมนะคะคุณไม่ต้องรอชาติหน้านะคุณรอชาตินี้เดือนนี้เลยนะจ๊ะที่รักรับรองว่าผลกรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยก็คือจะต้องแบบว่า เฉลยหรือว่าเปิดเผยแน่นอนในเดือนสิงหาคมนี้นะจ๊ะ Eight of Pentacles นะคะคุณนะคะจะได้รับโอกาสที่ดีๆในเรื่องของงานนะจากผลงานที่คุณทำนะแล้วก็ความจริงอาจจะเปิดเผยทำให้คุณเนี่ยได้รับความสำเร็จในเรื่องของงานมีความมั่นคงในเรื่องของงานมีโอกาสดีๆในเรื่องของงานนะแล้วก็งานนะอาจจะสร้างรายได้ให้กับคุณเยอะเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะ Knight of Swords นะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเลือดนักสู้แล้วก็เป็นคนที่สู้นะเอาความจริงให้ได้นะหรือว่าใครที่ทำไม่ดีกับคุณเนี่ยคุณก็หาคำตอบหรือว่าหาความจริงมาให้ได้จนทำให้คุณเนี่ยสำเร็จในเรื่องของงานแล้วก็ได้รับชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ได้รับผลงานนะผลงานเข้าตากรรมการเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ถือว่าโชคดีเลยทีเดียวนะคะที่คุณเนี่ย หาความจริงได้แล้วก็หา สิ่งที่แบบว่า คนอื่นคาดไม่ถึงนะคะหรือว่าศัตรูคาดไม่ถึงนะคะเอาละนะมาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะในเดือน สิงหาคมนี้เป็นอย่างไรนะฮะ Queen of Swords นะคะ7ถ้วยนะคะ Temperance นะคะ การเงินของคุณเนี่ยถือว่าดีนะคุณ แล้วก็หมุนเวียนดีมากๆนะฮะแล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเลือดนักสู้นะฮะแล้วก็เวลาที่คุณมีปัญหาคุณจะไม่ย่อท้อคุณจะรีบหาแนวทางแก้ไขแล้วคุณก็หาแนวทางแก้ไขมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ Seven of Cups นะคะมาบอกว่าคุณนะคะ จะหารายได้นะจากสิ่งต่างๆนะทำให้เงินคุณเนี่ยหมุนเวียนดีนะแล้วก็รู้ช่องทางในการหาเงินแล้วก็รู้วิธีในการหาเงินนะตอนแรกคุณอาจจะหาทางออกไม่เจอหรือว่ามีความเครียดหรือว่ามีกังวลนะแต่คุณจะหาทางออกเจอนะคะ Temperance นะคะมาบอกว่าคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการเงินหมุนเวียนเงินได้ดีแล้วก็จัดการเงินได้ดีนะทำให้เงินคุณเนี่ยเฟื่องฟูไปในทิศทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเอาละนะคะมาดูในเรื่องของ ความรักนะคะความรักก็มีคนโสดแล้วก็คนมีคู่เดี๋ยวนายจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ8ดาบนะคะ เดทนะคะ5เหรียญนะคะ8ดาบนะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะเจอเรื่องราวที่มัน toxic มานานนะในเรื่องของความรักนะคะก็เลยแบบว่าตัดสินใจนะที่จะจบกับสิ่งนี้นะคะแล้วก็คุณอาจจะสาหัสในเรื่องของความรักมานานนะคะแล้วก็อาจจะยังเจ็บปวดอยู่นะยังแบบไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะเพราะว่าคุณอาจจะเจอก่อนหน้านี้อาจจะแบบเจอแรงนะคะแทบกระอักเลือดเลยนะคุณนะคะคุณก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะเดทนะคะมาบอกว่าคุณนะคะอาจจะเพิ่งจบจากเรื่องราวความรักมาหมาดๆนะแล้วคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครเพราะว่าคุณยังแบบรักษาแผลเก่าของคุณยังไม่หายนะคะคุณขอแบบว่าอยู่คนเดียวก่อนทำงานไปก่อนแล้วก็อยู่กับครอบครัวไปก่อนนะจ๊ะ5เหรียญนะคะมาบอกว่าคุณยังเศร้าอยู่เลยอ่ะคุณยัง move on ยังไม่ค่อยได้ก็ยังอยู่ตรงจุดเดิมอยู่ขอเวลาฮิวตัวเองหน่อยนะเดี๋ยวจะฟื้นคืนชีพแล้วก็กลับมาเป็นคนเดิมแล้วก็เปิดรับกับคนใหม่ๆได้แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่พร้อมขอเวลาก่อนนะจ๊ะ เอาละนะคะมาดูซิว่า คนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะคะคนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เก้าไม้นะคะ The High Priestess นะคะ King of Pentacles นะคะเก้าไม้นะคะมาบอกว่าถามว่าเหนื่อยไหมนะเหนื่อยอาจจะเหนื่อยในเรื่องของงานก็ได้นะคะต่างคนต่างทำงานนะคะแล้วก็ถามว่ามีความรักที่ดีๆให้กันไหมก็มีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบทำงานหนักทั้งคู่ก็เลยเหมือนแบบยังแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็มีนะคะก็ยังแบบ เติมเต็มซึ่งกันและกันอยู่นะจ๊ะ The High Priestess นะคะก็ยังมีความดึงดูดซึ่งกันและกันก็ยังมีความรักที่ดีๆให้กันก็ยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะก็ยังตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดนะก็ยังแบบมีความรักที่มั่นคงกันอยู่นะถ้าหากคนไหนที่จะมาเป็นมือที่3เนี่ยก็ค่อนข้างยากนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ว่าเขามีความผูกพันกันมากนะจ๊ะที่รักนะ King of Pentacles นะคะก็คนรักของคุณนะก็ยังแบบว่ามองคุณอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็ยังมีความห่วงใยยังมีความแบบ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณอยู่ยังคอย support คุณทุกๆเรื่องยังให้กำลังใจคุณทุกๆอย่างนะก็เป็นความรักที่ยังมีความมั่นคงถึงแม้ว่าจะค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าก็ยังมีความผูกพันแล้วก็มั่นคงแล้วก็พร้อมที่จะเดินเคียงคู่กันไปตลอดนะจ๊ะเอาละนะมาดูซิว่าสุขภาพนะฮะของชาวราศีกุมนะฮะเป็นอย่างไรนะจ๊ะมาดูซิว่าสุขภาพของชาวราศีกุมนะฮะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนสิงหาคมนี้นะจ๊ะ9ดาบนะคะ8ไม้นะคะ Page of Pentacles นะคะ9ดาบนะคะคุณอาจจะมีความเครียดหรือว่ามีความกังวลนะฮะอาจจะมีเรื่องหรือว่ามีปัญหานะเข้ามาให้คุณคิดหรือว่าเข้ามาให้คุณแก้ไขนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ย คลายความกังวลไปได้นะคุณก็จะไม่มีอะไรที่แบบว่าน่าเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพนะคะ8ไม้นะคะคุณสามารถแก้ได้หรือว่าจัดการได้นะคะในเรื่องของสุขภาพสามารถรักษาได้เพราะว่า สุขภาพคุณเพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งอาจจะแบบยังไม่ได้ร้ายแรงมากนะถ้าคุณเนี่ยรักษาคุณก็จะแบบหายขาดเลยนะคุณนะคะ Page of Pentacles นะคะคุณก็จะกลับมาเป็นคนที่แบบปกติเลยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีอาการหรือว่าเริ่มมีอะไรที่แบบ สงสัยในสุขภาพของคุณเนี่ยคุณควรปรึกษาแพทย์นะจ๊ะที่รักแล้วก็ควรแบบว่าไปแบบหาหมอนะคะเพื่อที่จะดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆคุณก็จะมีโอกาสหายขาดแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงกลับมาเป็นคนที่ปกติเหมือนเดิมนะจ๊ะเอาละนะคะมาดูซิว่าไพ่นะคะอยากจะแนะนำชาวราศีกุมอย่างไรบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ Judgment นะคะ10ถ้วยนะคะ Eight of Wands นะคะ Judgment นะคะมาบอกว่าคุณนะอาจจะเหมือนมีความเครียดหรือว่ามีกังวลแต่ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยช่วยเหลือคุณแล้วก็คอย support คุณนะคะถ้าหากว่าคุณนะเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็จะคอยช่วยเหลือคอยแก้ไขปัญหาต่างๆให้คุณเนี่ยได้แบบว่าผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ดีนั่นเองนะคะ10ถ้วยนะคะมาบอกว่าคุณนะคะจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะให้คุณเนี่ยหายกังวลหรือว่าหายเครียดนะคะคุณก็จะมีความสุขในครอบครัวคุณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีอะไรที่เติมเต็มคุณเพิ่มมากขึ้นนะชีวิตของคุณก็จะดีเพิ่มมากขึ้นนะขอให้คุณเนี่ยอย่าเครียดหรือว่าอย่ากังวลในเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะจ๊ะที่รักเพราะว่าทุกอย่างจะมีทางออกแล้วก็มีทางแก้ไขแน่นอนนะจ๊ะ Eight of Wands นะคะมาบอกว่าคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่หัวร้อนเป็นคนที่ใจร้อนนะเป็นคนที่แบบ ถ้าหากไม่พอใจหรือว่าถ้าหากมันมีความเครียดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือคุณจะแบบว่าหัวร้อนแล้วก็ใจร้อนเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยลดความหัวร้อนหรือว่าใจร้อนลงนะแล้วก็ใช้สติมากกว่าอารมณ์นะอย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะมีทางออกแล้วก็มีทางแก้ไขแน่นอนคุณก็จะได้พบความสุขที่แท้จริงนะจ๊ะที่รักโอเค นะก็จบแล้วนะสำหรับการทำนายของชาวราศีกุมนะให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะจ๊ะแล้วก็ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย